สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกผู้นิยมพระเครื่องแล้วก็ สมาชิกทั่วไปที่สนใจเข้ามาศึกษาพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ พระ เนื้อชินนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรี บางท่านก็อาจจะไม่ค่อยพบเจอสำหรับพิมพ์นี้นะครับเพราะว่า จะเป็นพิมพ์ที่ไม่มีเส้นรัศมีด้านข้างนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางเนื้อ เนื้อชินนะครับชิน ชินตะกั่วนะครับชินสนิมแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ หายากนะครับสำหรับพิมพ์นี้ พระมเหศวรก็ถือว่ามีหลายพิมพ์นะครับทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็ก แล้วก็มีพิมพ์พิมพ์พิมพ์จิ๋วนะครับพิมพ์ขนาดเล็กก็มีนะครับมีทั้ง เนื้อชินเงินแล้วก็ ตะกั่วสนิมแดงแล้วก็เนื้อชินสังกวานอนนะครับหรือว่าชินเขียวนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่สภาพใช้ ใช้ช้ำนะครับเพราะว่าเป็นพระเนื้อตะกั่วก็ค่อนข้างจะอ่อน พระองค์นี้ก็ได้ความเอื้อเฟื้อจาก ท่านรองนายกอบตนะครับ รองนายกชาตรีสายเซี่ยวนะครับรองนายกอบต อำเภอสันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ